ยินดีต้อนรับคณะกรรมการประเมินผลการปฏิบัติงาน เพื่อประกอบการพิจารณาเลื่อนเงินเดือนครั้งที่ 1 ปีงบประมาณ 2568 ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา นายสัญญา เอ่งสุข ตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา วิทยฐานะผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านขอนแก่น สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์เขต 1 โรงเรียนบ้านขอนแก่น ตั้งอยู่หมู่ 6 ตำบลหนองฮะ อำเภอสำโรงทาบ จังหวัดสุรินทร์ มีจำนวนข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาทั้งสิ้น 16 คน และนักเรียนจำนวนทั้งสิ้น 134 คน 1. ด้านการบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ มีการริเริ่มพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียน โดยมีแผนพัฒนาที่สอดคล้องกับนโยบายทุกระดับ ครอบคลุมภารกิจหลักของสถานศึกษา หลักสูตรสถานศึกษามีความทันสมัย สอดคล้องกับความต้องการของผู้เรียนและท้องถิ่น โดยมีผู้บริหาร ครู ผู้ปกครอง และชุมชน มีส่วนร่วมในการริเริ่มพัฒนาและจัดทำหลักสูตรสถานศึกษา มีการริเริ่มพัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ และปฏิบัติการสอน ครูมีการเตรียมการจัดการเรียนรู้ มีการวิเคราะห์ผู้เรียน การออกแบบกิจกรรมการเรียนรู้ การเลือกสื่อและแหล่งเรียนรู้ เครื่องมือวัดประเมินผล จัดกระบวนการเรียนรู้ตามแผนพัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ริเริ่มพัฒนาส่งเสริม สนับสนุนการนำสื่อ นวัตกรรม และเทคโนโลยีทางการศึกษา มาใช้ในการจัดการเรียนรู้ ตรงตามที่หลักสูตรกำหนด ครูและนักเรียนสามารถใช้สื่อนวัตกรรม และเทคโนโลยีทางการศึกษา บรรลุตามวัตถุประสงค์ มีการนิเทศ กำกับ ติดตาม ประเมินผลการจัดการเรียนรู้ของครูในสถานศึกษา และมีการประกันคุณภาพการศึกษาภายในสถานศึกษา มีการศึกษา วิเคราะห์ เพื่อแก้ปัญหาและพัฒนาการจัดการเรียนรู้ เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา 2. ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา ด้านวิชาการ สรุปผลการแข่งขันงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ 72 ระดับเขตพื้นที่การศึกษา รางวัลชนะเลิศเหรียญทอง 1 รายการ รางวัลรองชนะเลิศอันดับ 2 เหรียญทอง 1 รายการ และรางวัลเหรียญทอง 3 รายการ คะแนนการประเมินความสามารถด้านการอ่านของผู้เรียน RT ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ปีการศึกษา 2567 โรงเรียนบ้านขอนแก่น มีค่าเฉลี่ย 8.67 ผลการประเมินคุณภาพผู้เรียน NT ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ระดับเครือข่าย เฉลี่ยทั้งสองด้าน ร้อยละ 83.87 และมีผลการทดสอบ 100 คะแนนเต็ม 2 วิชา คือวิชาคณิตศาสตร์และวิชาภาษาไทย ผลการทดสอบระดับชาติขั้นพื้นฐาน โอเน็ต ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ปีการศึกษา 2567 เฉลี่ยรวมทั้ง 4 วิชา 37.22 ผลการทดสอบระดับชาติขั้นพื้นฐาน โอเน็ต ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ปีการศึกษา 2567 เฉลี่ยรวมทั้ง 4 วิชา 30.85 โรงเรียนบ้านขอนแก่นมีการจัดโครงการสมาธิพัฒนาปัญญาเด็กไทย หลักสูตรยุวศาสตร์สมาธิ เพื่อเป็นการส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรม และคุณลักษณะอันพึงประสงค์สำหรับนักเรียน ร่วมกิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ PLC RT ของเครือข่าย และมีการจัดกิจกรรมโครงการที่เกี่ยวข้องกับงานวิชาการในโรงเรียน เพื่อพัฒนาศักยภาพของผู้เรียน ด้านการบริหารงานบุคคล มีการส่งเสริมให้ข้าราชการครูได้มีการพัฒนาตนเองในด้านวิชาชีพและการจัดการเรียนรู้ และมีการสร้างขวัญกำลังใจแก่ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา งานด้านงบประมาณ มีการมอบทุนเสมอภาคทางการศึกษา เพื่อเพิ่มโอกาสและลดความเหลื่อมล้ำ และเบิกจ่ายงบประมาณเป็นไปตามระเบียบของทางราชการ ด้านการบริหารงานทั่วไป มีการรื้อถอนบ้านพักครู ปรับปรุงบริบทโรงเรียนให้มีความสวยงาม และมีบรรยากาศแห่งการเรียนรู้ มีการสร้างศาลาอเนกประสงค์จากวัสดุที่ใช้จากการรื้อถอนบ้านพักครู มีการประชุมคณะกรรมการสถานศึกษาและชุมชนในการระดมทรัพยากรเพื่อการศึกษา โรงเรียนบ้านขอนแก่นเข้ารับการประเมินโครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข ประจำปีการศึกษา 2567 ในระดับเงิน 3. ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม มีการกำหนดนโยบาย กลยุทธ์ การใช้เครื่องมือ หรือนวัตกรรมทางการบริหาร มีแผนปฏิบัติการสอดคล้องกับมาตรฐานภาระงานบริหาร และมีการนำไปปฏิบัติจริง บรรลุผลตามเป้าหมาย 4. ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย มีการสร้างและพัฒนาเครือข่ายเพื่อพัฒนาการเรียนรู้ ให้บริการด้านงานวิชาการแก่ชุมชนและงานจิตอาสา เพื่อสร้างเครือข่ายในการพัฒนาคุณภาพการศึกษาให้แก่ผู้เรียน 5. ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มีการพัฒนาตนเองและวิชาชีพอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง เพื่อให้มีความรู้ความสามารถ มีการนำความรู้ทักษะที่ได้จากการพัฒนาตนเองและวิชาชีพมาใช้ในการพัฒนาการบริหารจัดการสถานศึกษา ที่ส่งผลต่อคุณภาพผู้เรียน ครู และสถานศึกษา และโรงเรียนบ้านขอนแก่นได้มีการจัดการเรียนการสอนโดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ จัดการเรียนการสอนอย่างหลากหลาย ตามความสามารถและความสนใจของผู้เรียน สอดคล้องกับนโยบายเรียนดีมีความสุข ขอขอบคุณคณะกรรมการทุกท่าน ขอบคุณครับ